สวัสดีครับก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่วงบ่ายก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ มาส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับวันนี้ ส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเครื่องนี้ เป็นหกแถวนะครับหกแถวจานคู่ ลูกปืนนะครับ จานแบบตัดนะครับรุ่นนี้นะครับขนาดสิบสี่นิ้วนะครับผม นี่นะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับหกแถวจานคู่ลูกปืนนะครับนั่งขับตั้งแต่สิบสี่แรงก็ได้นะครับจนถึง ห้าสิบถึงหกสิบแรงได้นะครับตัวนี้ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับหนึ่งเมตรสามสิบระหว่างห่างของขาจะตั้งมาอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซนไล่กันไปนะครับผม ตัวนี้ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับข้าวนี่ห่างประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับตัวนี้ แล้วก็ จะห่างจะมีจานแบบโรยมาให้หนึ่งคู่นะครับผม ตัวนี้เป็นจานแบบลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับตัวนี้ นะครับข้าวลงประมาณหกถึงแปดเมตรนะครับ เอ่อ ไอจานแบบโรยอยู่ในในถังนะครับตัวนี้ล็อกไว้แล้วนะครับผม ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ ราคานี่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สองหมื่นสามพัน บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับตัวนี้ นะครับ อัดจาระบีให้เรียบร้อยนะครับให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ จังหวัดอุดร ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับของถึง ตัวนี้มีตัวตัวปล่อยข้าวด้วยนะครับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ปล่อยข้าวด้วย นี่ครับขากบ กบดินให้ไปกบข้าวนะครับตัวนี้ ถังข้าวนี่ใส่ได้ประมาณถังละสิบห้ากิโลนะครับ สองถังประมาณสามสิบกิโลนะครับตัวนี้ ราคา สองหมื่นสามพัน บาทไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ กับอีกเบอร์โทรหนึ่งก็ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม สนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามมาได้นะครับมีหกแถวแปดแถวนะครับนั่งขับ นะครับแถมสลักให้ด้วยสามตัวนะครับ ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม